True บิ๊กซีลำพูนนะเลือกมาหนึ่งข้อเลยครับ
โอเค
โอเค แต่พี่ขออ่านหน่อย
ครับ
สามเรื่องสำคัญหลังจากที่เราขายเครื่องแล้วมีอะไรบ้างวางตรงนี้ได้เลย
อะ ครับผม3เรื่องสำคัญที่หลังจากที่เราแกะตัวเครื่องแล้วก็จะมีการลงตัว Gmail ให้กับลูกค้าครับติดตั้ง
เชิญหมายเลข 6006 ที่ช่อง
Samsung Account ครับผมแล้วก็จะมีติดตั้งแนะนำติดตั้ง Samsung Member และแนะนำการใช้งาน
2 ค่ะ
Samsung Member ให้กับลูกค้าครับ
โอเคข้อที่สอง
อือฮึ
นะครับพี่อ่านหน่อย ลูกค้าต้องการลูกค้าใช้ iOS อยู่วันเนี้ยอยากจะมาสร้างเกี่ยวกับตัว widget ซึ่งใช้แบบงานง่ายๆอ่ะเรามีวิธีการตั้งค่าไงให้ลูกค้าดูบ้างยกตัวอย่างหน่อย
จะก็จะมีการตั้งค่า widget ตัวกล้องนะครับ
อือฮึ
สามารถเลือก เมนูกล้องนะครับ กดไปที่เมนูอื่นๆกดไปที่เพิ่มเติม พี่หมูเอาใหม่ได้ไหม
ไม่ใช่ละเอาออกก่อนอ
ครับ
อกไปเลยหน้าจอหลักเลยฮะ
ครับ
ขยุ่มหน้าจอสองหนึ่งที
ครับ
เห็นคำว่า widget ไหม
ครับ
เลื่อนขึ้นมาเห็นคำว่ารูปกล้องถ่ายรูปไหมฮะ
ครับ
แตะเข้าไปตรงกลาง กดเพิ่ม เห็นไหมมันสามารถทำอะไรได้บ้างมันสามารถเปลี่ยนชื่อได้ กดคำว่าเริ่มโหมดสิ สามารถเลือกโหมดต่างๆได้ กดออกไป เอาใหม่สร้างให้ดูหน่อย
ครับ ไปที่ widget นะครับ
อือฮึ
แล้วก็มาที่เมนูกล้อง
เชิญหมายเลข
อืม
ครับผมกดเพิ่ม ไปที่ไอคอนกล้องนะครับ
4505 ที่ช่อง
อือฮึ
เราสามารถเลือกเพิ่มโหมด
3 ค่ะ
สามารถเลือกได้ทั้งโหมดกล้องหน้าและก็โหมดกล้องหลัง
เลือกโหมดต่างๆได้ พอเสร็จปุ๊บก็กด
ครับ
back กลับ
ครับ
แล้วก็เห็นไหมพื้นหลัง widget นะครับสามารถเลือกรูปได้นะว่า จะเอารูปล่าสุดหรือรูปกำหนดเองก็ได้ สมมติเลือกมารูปหนึ่ง รูปนี้ก็จะเป็นพื้นหลังของเรากดบันทึก แค่นี้เองโอเคข้อที่สอง
ครับ ครับอืม
เหมือนกันเลยลูกค้าใช้ iOS เมื่อกี้อยากปรับเกี่ยวกับแถบการนำทาง
อา แท็บนำทางนะครับการตั้งค่าแท็บนำทางจะมีการเข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับลูกค้าเข้าไปที่โหมดหน้าจอ
จอ
ครับ แล้วก็ เข้าไปที่แถบนำทางครับเลือกท่าทางการปัด
อืม
ครับเท่านี้ปุ่มแถบนำทางก็จะโดนลดลงมาอยู่ข้างล่าง
โอเค คล้ายๆแอป iOS แล้วนะ
ครับ ครับ
โอเคข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายนะครับ
คล้ายๆกันเป็นตัวหน้าจอรวมแอปบ้าง
หน้าจอรวมแอปพลิเคชันนะครับคล้ายๆเดิมก็คือกด รวมหน้าจอรวบหน้าจอเข้ามานะครับไปที่ตั้งค่า
อือฮึ ตั้งค่า
ครับผมแล้วก็เลือกไปที่ รูปแบบหน้าจอหลักครับ
อือฮึ
เราไปที่เลือกที่หน้าจอหลักเท่านั้น
อือฮึ
เท่านี้หน้าจอก็จะถูกรวมออกมา
คล้ายๆกันแล้ว
คล้ายๆปัดซ้ายปัดขวาเลือกแอปพลิเคชันได้เลยครับ
โอเคครับ